แม่คะ
ค่ะลูกว่าไงคะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะคนเก่งมาแต่เช้าเลยนะคะ
ป๊อกแป้เราไปเล่นกันเถอะเราไม่อยากเล่นกับเธออ่ะทำไมล่ะ ก็เรากูติดหอเธอนี่ ผมแค่นี้กูติดหออีกเหรอเอลเล็ก
เราอยากให้มีคนรักไหมคะ อยากถ้าอยากเราต้องยอมรับความจริงไม่อะไรลูกไม่อะไรคะ ไม่โกหกนะคะเราต้องเป็นเด็กดีมีความซื่อสัตย์เด็กๆเป็นเด็กที่มีความซื่อสัตย์ไหมคะมีแล้วหนูรักเพื่อนไหมลูก รักเพื่อนเด็กดีมีความซื่อสัตย์รักเพื่อนเราเราเกเรเพื่อนไหมคะ ไม่เกเรเก่งมากๆเลยลูกนะคะเพราะว่าถ้าเราเป็นเด็กดีจริงใจ มีความซื่อสัตย์ก็จะมีแต่คนรักเรา
เห็นข้าวสวยปะ เพื่อนเพื่อนเดี๋ยวเราไปตักทรายมาให้นะ เพื่อนเพื่อน ไม่เป็นไรทุกคนเล่นกันหมดแล้ว อุ้ยหัวใจไม่เป็นไรน้องฉันมีเลย เอลมาผลักข้าทำไมอ่ะ ใครผลัก เอ็นั่นแหละไม่ได้ผลัก ก็ข้าดูของข้าอยู่มาดีๆอ่ะแล้วเอลมาผลักข้าทำไมอ่ะ ไม่ตาหลังเหรอเก่งอ่ะมาผลักข้า ทำอะไรกันใครผลัก
ทำอะไรกัน ใครใคร
ใครผลัก
เอลเล็ก เอลเล็ก เอลเล็กทำมือทำไม
ไม่ได้ทำ
ทำเราเห็น
เราเล็กเธอแกล้งเพื่อนอีกแล้วนะ เราไม่ได้แกล้ง
เราเห็น
เห็นอะไร
เราเห็นเธอผลักป้อแป้
ไม่ได้ผลัก
เธอโกหกแล้วนะ
ไม่ได้โกหก
เราเป็นพยานเดี๋ยวเราไปคุยกัน
ไปเลย
เพื่อนๆเราคุยกันตรงนู้นหน่อย พีทเคยเห็นแอลเล็กผลักป้อแป้ไหม เราเห็นกับตาเลยว่าแอลเล็กผลักป้อแป้ แล้วสมชายล่ะเราก็เห็น มอสล่ะเราก็เห็นตะวันล่ะเราก็เห็นแป้มา ก็แอลเล็กผลักเราจริงๆอ่ะ แอลเล็กครูสอนว่ายังไงถ้าเป็นเด็กนักเรียนเราต้องมีความซื่อสัตย์ใช่ เธอทำอะไรเพื่อนเธอต้องรู้จักขอโทษ ใช่ แอลเล็กผลักป้อแป้จริงๆ แอลว่าไง ใช่เราผลักป้าแป้ งั้นเธอก็ต้องขอโทษเพื่อนนะ ป้าแป้เราขอโทษนะ เรายอมรับความขอโทษของเธอ แต่เธอต้องสัญญานะ และห้ามโกหกด้วย และจะไปแกล้งเราอีกนะ สัญญาเปล่า สัญญา ดีงั้นเรามากอดกัน เย้ แม่สวัสดีค่ะ นี่วันนี้มีเรื่องเล่าให้ด้วย
เหรอคะ
เอาเลยเขาไปผลักป้อแป้แล้วหนูเห็นว่าเขาโกหก คุณครูสอนหนูตั้งแต่แล้วว่าเราเป็นเด็กต้องซื่อสัตย์นี่
เหรอคะ
ความซื่อสัตย์กับความจริงใจสร้างมิตรภาพนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวบงกชพิทักษ์ รองผู้อำนวยการโรงเรียนพิบูลประชาสรรค์ค่ะ รู้สึกยินดีและภูมิใจเป็นอย่างยิ่งค่ะ ที่ผลงานการประกวดคลิปวิดีโอ ส่งเสริมคุณธรรมความซื่อสัตย์ และพฤติกรรมต่อต้านทุจริตของนักเรียนโรงเรียนพิบูลประชาสรรค์ ได้รับการคัดเลือกเป็นผู้เข้ารอบ สิบแปด ทีม ทั้งนี้ขอขอบคุณกองทุนรวมธรรมาภิบาลไทย ที่ได้จัดทำโครงการดีๆนี้ขึ้นมา เพื่อส่งเสริมปลูกฝังจิตสำนึก คุณธรรมความซื่อสัตย์ให้กับนักเรียนค่ะ ขอบคุณค่ะ